พี่นัทพารวยสวัสดีครับโอ้โหวันนี้เห็นข่าว หลายๆคนนะครับ แห่ไปถอนเงินออกจากแบงก์กันทีนี้ปัญหาก็คือเงินเนี่ยต้องหาที่อยู่นะครับถ้าเกิดเราเนี่ยถอนออกมาจากธนาคารโดยที่ไม่ได้ไปพักที่ไหนเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับที่มันจะอาจจะไปลงขวดหรืออาจจะไปลงอะไรทำให้เราแบบว่าสูญเสียเงินที่เก็บมาหายวับไปเลยกับความบันเทิงของเรานะครับเพราะงั้นมีสามที่นะครับที่พี่นัทพารวยนะครับอยากแนะนำให้น้องๆเพื่อนๆนะครับไปเก็บ เงินไว้เปลี่ยนจากเงินฝากนะเป็นหนึ่งนะครับก็คือกองทุนรวมครับกองทุนรวมเนี่ยเปิดง่ายด้วยเปิดในแอปเดียวกับแบงค์เลยใช้ K-Bank เปิดแอป K เปิดแอป K-Bank ใช้ เอส ซี บี เปิด เอส ซี บี นะครับท่านอาจจะเลือกกองทุนที่เป็น Money Market ก็ได้ Money Market เนี่ยดอกดอกเบี้ยเนี่ยจะคูณเป็นจะบวกเป็น เอ็น เอ วี ทุกวันอยู่ประมาณหนึ่งนิดๆใกล้ๆสองนะครับก็คือใกล้เคียงเงินฝากเลยแต่จะมากกว่าเงินฝากออมทรัพย์ด้วยครับด้วยซ้ำนะครับหรืออยากได้ความดอกเบี้ยขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็นกองทุนตราสารหนี้หรือว่าอาจจะไปกองทุนตราสารทุนเลยที่ให้ผลตอบแทนเนี่ย เจ็ดถึงสิบห้าหรือกว่านั้นต่อปีนะครับแต่มันอาจจะสวิงมั่งแต่ถ้าเกิดเงินเราเนี่ยเป็นเงินที่ไม่ได้ใช้อะไรเป็นระยะเวลานานเนี่ยกองทุนรวมหุ้นก็น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับ ปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยเนี่ยง่ายมากในกองทุนรวมหุ้นและตอนนี้มีกองต่างประเทศที่ผู้จัดการกองเนี่ยเก่งๆมากมายนะครับทำให้ได้ผลตอบแทนเนี่ยปีละสิบกว่าหรือบางปีเกินสามสิบก็มีนั่นคือกองทุนรวมหุ้นนะครับที่พักเงินที่สองก็คือหุ้นนั่นเองครับแต่ว่าท่านต้องมีอ่ะคล้ายๆกองทุนเลยต้องอายุมากกว่ายี่สิบก่อนก็ไปเปิดหุ้นแต่หุ้นก็ต้องระวังด้วยถ้าเกิดท่านไปโตดติดหล่มกับหุ้นปั่น นะครับเงินที่ได้มาก็อาจจะหายไปเช่นกันจากประสบการณ์ผมแล้วเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าลงทุนในหุ้นปั่นเนี่ยโอกาสอยู่รอดแค่ปีสองปีเงินท่านก็จะหมดแล้วนะครับที่ที่สามนะครับที่จะพักเงินที่แจ๋วเลยเพิ่งเป็น product ใหม่ด้วยเรียกว่า Unit Link อันนี้ก็จะเป็นประกันควบการลงทุนจะขายในบริษัทประกันนะครับแต่เราพอร์ตกองทุนเราก็จะสามารถดูได้ผ่านมือถือนะครับอย่างนัทพารวยก็แนะนำของ Prudential นะครับเป็น Unit Link เริ่มแค่ปีละ หมื่นห้าพัน หมื่นห้าพัน เนี่ยจ่ายไปเนี่ย ผู้ทำเนี่ยจะได้ asset มาเลยล้านหนึ่งเป็น สินทรัพย์มรดกนะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งก็ได้กองทุนรวมมาด้วย <coughs> นะครับเพราะงั้นได้สองเด้งเลยสำหรับ Unit Link ถ้าเกิดใครมีลูกนะครับใครมีพ่อแม่ที่มีห่วงก็ลง Unit Link ก็ดีถ้าเกิดในระหว่างที่เราลงทุนเราเกิดเป็นอะไรไปเนี่ยเราได้เป็นล้านเลยเออ Unit Link ก็คือดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นการลงทุนจากเป้าหมายนะครับหมายถึงว่าถ้าเราอยากเก็บเงินล้านหนึ่งเราทำ Unit Link ปุ๊บจ่ายหมื่นห้าปุ๊บท่านได้ล้านเลยเป้าหมายมาเลยแต่เป้าหมายอยู่ในมรดกนะครับแต่ว่าอีกขาหนึ่งก็คือเงินเราจะสะสมไปเรื่อยๆถ้าท่านอยากใช้เมื่อไหร่ก็สามารถถอนกำไรออกมาใช้ได้นะจากส่วนที่ลงทุนฝากไว้ครับสามกองรวยแน่ๆรวย